สวัสดีครับชาวราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดเอาไว้ ใครที่ต้องการติดต่อกับช่องboopayaนะครับ สามารถดูรายการติดต่อได้ที่ description จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่าง ส่วนช่วงที่สองนะครับ จะเป็นลักษณะของคนมีคู่นะครับ แล้วก็คนโสด แล้วก็คนที่คุยแต่ยังไร้สถานะ จะแบ่งโหมดออกเป็นสามแบบนะครับ ให้ไปดูการสรุปอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูคนโสดกันบ้าง สรุปคนโสดกันบ้างนะครับ สำหรับชาวมีน หรือลัคนามีนจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ขอไพ่สามใบด้วยนะครับ ไพ่เด้งออกมาหนึ่งใบแล้วนะครับ เป็น Magician แล้วก็ไพ่ Strength แล้วก็ไพ่ The Fool โอเคครับ ใครที่มีโอกาสของความรักความสัมพันธ์เนี่ย บางทีพยายามเปิดโลกทัศน์ออกมา แล้วก็พยายามทำตัวเองให้ดูสดใสร่าเริงเข้าไว้ พยายามมองโลกในแง่ดีนะครับ บางทีมันอาจจะมีโอกาสของสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเอง พยายามทำตัวให้ดูสดใสร่าเริง บางทีอาจจะมีคนเข้าตากับตัวคุณเองก็เป็นไปได้ มีไพ่ The Magician ด้วย The Magician น่ะมาบอกว่าคุณดูดีมีเสน่ห์นะ ถ้าเกิดเราพยายามทำตัวให้สดใสร่าเริงเข้าไว้เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีแนวโน้มทิศทางที่จะมีคนเข้ามาหาตัวคุณ มาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณมากขึ้น พยายามออกสังคมมากขึ้นนิดนึงเนาะ หรือพยายามเรียนรู้กับความรักความสัมพันธ์มากๆ บางทีคุณอาจจะมีคนเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์มาคุยกันกับตัวคุณได้มากขึ้น มีแนวโน้มที่เขาจะมาใส่ใจหรือดูแล หรืออาจจะอยากเอ่อมีความรักความสัมพันธ์กับตัวคุณเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีไพ่ The Strength แปลว่าถ้าเกิดใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ ที่เคยมีในอดีตนะ แต่ว่าเคยเลิกลากันมาแล้วเนี่ย บางทีอาจจะมีแนวโน้มหรือทิศทางของคนเก่านั้นกลับมาได้นะครับ กลับมาสานสัมพันธ์ต่อกัน หรือกลับมาคุยกันได้อีกครั้งหนึ่ง แปลว่าใครที่เคยโสดมาเนี่ย แต่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย มีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์นั้นจะกลับมา return เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่ามีไพ่สองใบเนี้ยแปลว่าบางทีเขาอาจจะกลับมาวนเวียนกลับมาหาตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่งนะ มีสองกรณีนะครับ บางคนอาจจะได้คนโสดเลย แต่บางคนอาจจะมีคู่ครองคนรักที่เคยเลิกกันไปแล้วเราโสดตอนนี้อาจจะแบบเจอคนที่เคยคุยกันคบกันในอดีตที่ผ่านมากลับมาคุยกันได้อีกครั้งหนึ่ง กลับมา สานสัมพันธ์ต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งสรุปแล้วคนที่โสดนะครับมีโอกาสจะได้คู่นะครับหรือใครที่รอคอยคนอยู่ใน ช่วงตอนนี้นะครับโสดมานานแล้วอยากจะมีคู่เนี่ยก็มีโอกาสจะมีคนเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์หรือมีโอกาสของคนเก่าๆที่เคยคุยกันแล้วเนี่ยกลับมาคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งหรือกลับมาติดต่อกับตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนโสดต่อไปเราจะมาดูคนที่มีคนคุยแต่ยังไร้สถานะขอไพ่สำหรับ ชาวมีนลัคนามีนนะครับสามใบด้วยนะครับ คนมีคนคุยแต่ยังไร้สถานะขอไพ่สามใบด้วยนะครับ โอเค ใครที่มีความรักความสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ยังไร้สถานะเนี่ยแปลว่าบางทีเขาอาจจะยังเอ่อยังตัดขาดกับอีกบุคคลหนึ่งไม่ได้หรือบางทีเขาอาจจะคุยหลายคนหรืออาจจะเป็นเราก็ได้ที่คุยหลายคนมีไพ่สามดาบเกิดขึ้นอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีไพ่สลับกันเป็นไพ่ทางเขาหรือไพ่ทางเราก็ได้ที่มีคนคุยมากกว่า หนึ่งคนขึ้นไปก็คือสองคนนะนะอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ดูไม่ลงตัวแต่ว่าความรักความสัมพันธ์นั้นนะมีไพ่สิบเหรียญปรากฏขึ้นแปลว่ายังไงคุณก็มีแนวโน้มหรือทิศทางที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นที่ดีเกิดขึ้นและมีสิบถ้วยปรากฏด้วยนั่นแปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณถึงแม้จะดูไม่ชัดเจนแต่ในที่สุดคุณมีโอกาสที่คุณจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวมากขึ้นหรือคอมมิตนั่นเองนะครับขอให้คุณอดทนไพ่สรุปบอกว่า Nine of Pentacles แปลว่าถ้าเกิดคนคุยที่มีสถานะความรักความสัมพันธ์อยู่เนี่ยถ้าเป็นตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องเลือกคนใดคนหนึ่งให้ชัดเจนไปเลยแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีคู่ซ้อนอยู่แล้วมันแปลว่าบางทีเขาอาจจะยังจบความรักความสัมพันธ์ในทางนั้นไม่ได้ก็รอไปอีกสักพักหนึ่งพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองมากขึ้นแต่อย่าเพิ่งไปเรียกร้องกับความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเขาอาจจะให้ความรักความสัมพันธ์กับตัวเราเองมากขึ้น ในที่สุดสุดท้ายคุณก็จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวแล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นสิบถ้วยเนี่ยแปลว่ายังไงเขาก็มีโอกาสจะให้ความรักความสัมพันธ์ให้กับตัวคุณได้หรือคุณมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความชัดเจนมากขึ้นได้คบกันมากขึ้นจากสถานะคนคุยไร้สถานะเป็นคนที่มีสถานะแล้วก็คุยกันได้มากขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์กับตัวคุณเองแล้วก็เขาก็จะให้คอมมิตกับตัวเราได้มากขึ้นจากไพ่สิบถ้วยด้วยนะครับประมาณนี้แสดงว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเพราะว่าสามดาบเนี่ยยังไงก็ต้องใช้เวลากับการรอคอยสักนิดนึงแล้วทุกอย่างอาจจะดีขึ้นอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งเร่งแล้วกันเพราะเกิดรีบเร่งเนี่ยไพ่บอกบอกแล้วในช่วงแรกว่าบางทีเราอาจจะมีละหองละแหงใจกันหรือการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นดังนั้นอย่าเพิ่งรีบทุกอย่างจะค่อยๆลงตัวแล้วก็เขามีโอกาสจะให้คอมเมนต์กับตัวเราเพราะว่าไพ่สิบถ้วยมันปรากฏแล้วนะครับขอให้คนอดทนแล้วก็รอคอยไปในสิ่งที่คุณควรจะต้องอยู่ในสถานะคุยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีโอกาสที่เขาจะให้สถานะกับตัวเราที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าไพ่มันบอกแล้วว่ามีโอกาสในสิ่งที่ดีต้นลายปลายดีเนาะ เสร็จแล้วเราจะมาดูความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมีนนะครับ ใครที่มีคู่อยู่แล้ว จะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรขอไพ่สามใบด้วยนะครับ The Chariot นะครับ แล้วก็ Eight of Swords The Emperor เกิดขึ้น สำหรับคนมีคู่แล้วเนี่ยยังถือว่ากลางๆถึงในขั้นที่ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง เนื่องจากอิทธิพลของไพ่สามใบเนี่ยมันแปลว่าไพ่ของการสู้รบปรบมือกัน แปลว่าใครที่มีคู่แล้วเนี่ยอย่าเพิ่งสู้รบปรบมือกันนะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่บ่งบอกว่าบางทีเราอาจจะเจ็บทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้น เพราะ The Chariot แปลว่าขุนศึก The Emperor ก็แปลว่าขุนศึก แปลว่าบางทีเราอาจจะอยากเอาชนะกัน บางคนอาจจะเล่นเกมต่อกัน บางคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับยื้อยุดฉุดกระชากต่อกัน บางคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาแข่งมาแล้วก็แข่งกลับอะหมายถึงว่ายังต่อต้านซึ่งกันและกันอยู่เลย ทั้งที่ความรักความสัมพันธ์มันเป็นครอบครัวกัน เราไม่ควรที่จะยื้อยุดฉุดกระชากกันแบบนี้นะครับ เราควรที่จะเติมเต็มกับความรักความสัมพันธ์ ถึงแม้คุณจะมีโอกาสที่จะมีเป็นฝ่ายชนะก็เหอะนะครับ Eight of Swords มาบอกว่าคุณมีโอกาสคุณเป็นฝ่ายชนะ แต่ การที่เป็นฝ่ายชนะเนี่ยมันแปลว่าบางทีความรักความสัมพันธ์ของคุณต้องแลกนะ แลกกับการที่เราจะต้องจบเลิกลากันไป หรือสถานะของความรักความสัมพันธ์ที่ต้องมีการที่จะต้องเหมือนกับเอ่อ ที่ไม่ลงตัวเอาง่ายๆ แต่ว่าเราถึงเราจะชนะ แต่บางทีความรักมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังหรือเราตั้งใจเอาไว้ ดังนั้นเนี่ยชาวมีนลัคนามีนต้องใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน อย่าสู้รบปรบมือกัน ทุกสิ่งทุกอย่างเรายังมีโอกาสชนะก็จริง แต่ว่าเราควรเอาชนะใจเขามากกว่าการใช้กำลังหรือใช้วาจานะครับ ดังนั้นเนี่ยพยายามอย่าคาดคั้น อย่าพยายามที่จะต้องแบบแข็งขืนต่อกัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ยังมีโอกาสที่คุณนั้นจะมีแนวโน้มหรือทิศทางที่ดี เดี๋ยวเรามาเช็คไพ่ในช่วงเดือนหน้าอีกครั้งหนึ่ง แต่โดยรวมก็ยังพอมีโอกาสที่ดีอยู่ แต่คุณต้องพยายามประนีประนอมกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ